มาฝาก Tammy ด้วย
ว้าว
สี
อะไร ปี ปีบ้า
พ่อซื้ออะไร
ซื้อของเล่นมาให้
ฮะ
ขอบคุณค่ะยัง
ขอบคุณค่ายังคะ พ่อซื้ออะไรมาให้
พ่อที่ซื้อของ
หืตัวอะไรคิตตี้เหรอ นี่พ่อซื้อพวงมาลัยมาให้ด้วย ของคอค่ะ ของคอค่ะ นี่ของคอไว้ ของหัว
อันนี้ให้ได้อันนี้ให้ได้
ฮะ ของหัวไว้ ไหนของคอสิลูก ไหนของคอ เนี่ยใส่หัวเนี่ย เออเออนั่นแหละ
อันนี้มันใส่ได้
ใส่ได้ปะ ฮะ ใส่ได้ปะคะ ฮะ ใส่ได้ปะ
มันแบบทำอะไรแบบ
หืม